ก็วันนั้นที่เรา เลิกงานนะคะตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งก็ประมาณขี่ขี่มาเรื่อยๆค่ะพอใกล้จะเขตเข้าเขตบ้านแล้ว ตอนแรกมองกระจกก็ไม่เห็นมีรถตามมา พอแบบพอมองพอขี่ไปแล้วก็มองอีกทีก็มีรถเครื่องคันหนึ่งตามมา ทีนี้ก็เลยแบบบิด บิดหนีอะค่ะเหมือนแล้วเขาก็บิดตาม พอเขาบิดตามเขาก็พอบิดมาทันเขาก็เอามือมาจับช่วงวางขาค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกเฮ้ยอะไรอะเริ่มเหมือนแบบตกใจก็เลยหันไปดูแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบ บีบคอรถอะค่ะบีบคอรถแล้วรถมันก็เสียหลักตกคลองก็เลยแบบ จอดแล้วทีนี้พอจอดเสร็จเขากระโดดขึ้นท้ายรถอะค่ะแล้วก็ล็อกคอ ล็อกคอเราแล้วก็เหมือนเขาเอาของอะ เอาอวัยวะเขาออกมาค่ะแล้วก็บอกว่าให้เราช่วยเขาที หนูก็เลยบอกว่า พี่หนูทำไม่เป็นหรอกอย่างเงี้ยอย่าทำอะไรหนูเลยเขาบอกว่าถ้ามึงทำไม่เป็นก็อยู่เฉยๆแต่กูทำเอง เงี้ยค่ะแล้วก็ เขาบอกว่าอย่าส่งเสียงก็เอามือปิดปากไว้ถ้าส่งเสียงเดี๋ยวกูจะพาไปลงแขกพวกกูเยอะแยะแถวเนี้ยเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เลยลากลงจากรถมานอนตรงข้างถนนนะคะ นอนตรงข้างถนนแล้วทีนี้เขาก็เลยคร่อมดึงเข็มขัดกางเกงหนูขาดแล้วก็เขาก็ถอดกางเกงเขา แล้วเขาก็เอาอวัยวะของเขาค่ะออกมาแล้วเขาก็ทำทำทำมือก็ลูบไล้ตามตัวค่ะตามตัวหนู เขาทำจน เขาก็เอามือทำของเขาอะค่ะแล้วก็อีกมือหนึ่งบีบคอหนูอยู่แล้วก็ อีกมือหนึ่งทำของเขาอะค่ะทีนี้ ช่วงที่หนูจะเอาหัวขึ้นมาค่ะเขาก็เลยผลักหัวไปตรงโคกกับตรงถนนแล้วเขาก็ทำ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 ของเขาจะทำของเขาจนเสร็จมือเขาก็ลูบไล้ไปมาค่ะ แล้วทีนี้ ช่วงที่เขาทำเสร็จเขาก็ลุกขึ้นใส่กางเกงเขาหนูก็เลยแบบวิ่งวิ่งไปขึ้นรถ ก็เลยรีบสตาร์ทรถออกมา หลังจากนั้นก็ช่วงที่สตาร์ทรถออกมาก็ไม่ได้มองอะไรเลยค่ะก็ขี่รถออกมาอย่างเดียวจนมาถึงบ้านเนี่ยค่ะ ไม่ได้มองว่ามันได้ตามมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขามาคนเดียวนะ
ใช่ค่ะมาคนเดียว อ๋อมีตอนแรกที่ยังไม่รู้ว่าพี่เขาแชร์ลงเฟซค่ะทีนี้มีพี่ที่ทำงานเขาแชร์ให้ดูแล้วเขาก็ถามว่าใช่ลักษณะแบบนี้ไหมมันก็ตรงกับที่บอกตำรวจไปค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ แค่เห็นในคลิปพี่ที่เขาแชร์ก็เลยบอกเข้าไปว่าลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จำที่ว่าเขาใส่ผ้าปิดปากแล้วก็ทรงผมเขาค่ะเป็นหัว เกรียนๆแล้วก็ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนรองเท้าแตะ อืมอันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเห็นเลย
หลังจากนั้นได้ไปแจ้งความที่โรงพักไปยังครับ
ไปแจ้งคืนนั้นเลยค่ะโรงพักพนมทวนค่ะ ก็อยากให้เขาแบบจับได้เร็วๆอะค่ะมันจะได้แบบไม่ไปทำกับคนอื่นอีก
นี่มัน